ครับคุณพัสวีอากาศบริเวณที่ผาชะนะไดอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีณขณะนี้หนาวเย็นมากเลยนะครับอุณหภูมิล่าสุดอยู่ที่ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ องศาเซลเซียสนักท่องเที่ยวหลายคนจึงต้องนำเครื่องกันหนาวมานุ่งห่มร่างกายเพื่อที่จะรอชมแสงแรกของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งจะโผล่ขึ้นมาที่บริเวณผาชะนะไดในวันพรุ่งนี้ครับ นักท่องเที่ยวพ่อค้าแม่ค้าต่างจับจองพื้นที่บริเวณลานหินและสนามหญ้าใกล้กับศูนย์บริการนักท่องเที่ยวผาชะนะไดอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อกางเต็นท์พักแรมในคืนนี้ซึ่งนักท่องเที่ยวก็มีทั้งคนในจังหวัดอุบลราชธานีและจังหวัดใกล้เคียงนะครับเนื่องจากว่าต้องการเห็นพระอาทิตย์ขึ้นเช้าวันปีใหม่ซึ่งถือว่าเป็นแสงแรกของประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาโพกลางอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีบอกว่ากิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในครั้งนี้จะเริ่มขึ้นในเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาด้วยการทำวัดเย็นและการแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านอย่างเช่นการเป่าแคนและการรำวงย้อนยุคจากนั้นในเวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไปจะมีการจัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งที่สามแล้วเพื่อเป็นการสร้างเสริมสิริมงคลให้กับชีวิตครับ ส่วนในช่วงเช้าของวันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หลังจากชมพระอาทิตย์ขึ้นเสร็จสิ้นแล้วนะครับก็จะมีพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์กว่า ยี่สิบ รูปซึ่งถือเป็นกิจกรรมสุดท้ายบนผาชะนะไดก่อนที่นักท่องเที่ยวจะเดินทางลงไปด้านล่างเพื่อไปเที่ยวชมสถานที่ต่างๆบริเวณใกล้เคียงแห่งนี้นะครับทั้งประติมากรรมหินน้ำตก และภาพเขียนโบราณบนผนังถ้ำครับ
ในส่วนนี้จะมีพิธีสวดมนต์ข้ามปี ซึ่งการสวดมนต์ข้ามปีนั้นเป็นความเชื่อว่าหลังจากที่ปีเก่าจะผ่านไปสู่ปีใหม่นั้น เป็นปีที่มีความสำคัญ เพราะนั้นการสวดมนต์ข้ามปีจะทำให้เรามีความสุข ก็ถือว่าเรา เราได้บุญนะครับ ได้บุญได้มีโอกาสได้ฟังพระท่านสวดมนต์ แล้วก็ได้ได้รับสิ่งที่ดีๆ เพื่อรับในวันใหม่ด้วย ตอนช่วงเช้านะครับของวันที่หนึ่ง ก็จะมีพิธี ทำบุญตักบาตรนะครับรับตะวันใหม่ที่ผาชะนะไดของทุกๆปีนะครับ ซึ่งก็ถือว่าการรับแสงแรกแห่งตะวันนั้นเป็นสิ่งที่เป็นสิ่งเป็นสิริมงคลที่ดีนะครับ ที่ ทุกๆคน ใฝ่หานะครับ
สาเหตุที่กรมอุตุนิยมวิทยากำหนดให้ผาชะนะไดเป็นพื้นที่อ้างอิงเวลาพระอาทิตย์ขึ้นเพราะว่าตั้งอยู่ด้านตะวันออกสุดของประเทศไทยจึงสังเกตเห็นพระอาทิตย์ขึ้นก่อนจุดอื่นนะครับคาดว่าในวันพรุ่งนี้เราจะได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นที่ผาชะนะไดในเวลาประมาณ หกนาฬิกาสามสิบนาทีรวมทั้งยังอาจได้เห็นทะเลหมอกเหนือแม่น้ำโขงและผืนป่าฝั่งประเทศลาวอีกด้วยครับ พรุ่งนี้เราจะกลับมาติดตามชมแสงแรกของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผาชะนะได อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ โดยคุณผู้ชมสามารถติดตามได้ในชั่วโมงข่าว Voice News เวลา สิบสอง นาฬิกาทาง VoiceTV รวมถึงยังติดตามความเคลื่อนไหวได้ตั้งแต่เช้านะครับ ผ่านทางเว็บไซต์ VoiceTV ดับเบิลยู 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 ดอท วอยซ์ทีวี ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช ครับ